ฝุ่น PM 2.5 เนี่ย ปีที่แล้วก็บอกทุบสถิติ ปีนี้ก็ทุบสถิติ ผมเชื่อว่าปีหน้าก็ทุบสถิติ มันทุบทุกปีแล้วมันไต่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันไม่มีท่าทีที่จะลง นี้ปี 2025 เรื่องปัญหาฝุ่น PM 2.5 มีข้อมูลอะไรใหม่ๆ เพื่อจะเป็นแรง ที่จะช่วยผลักดันให้กับผู้ที่รับฟังเนี่ยเกิด ให้ความสำคัญมากขึ้น แล้วก็เร่งแก้ปัญหาถือเป็นวาระแห่งชาติ ฝุ่นไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตัวกระตุ้น แต่เป็น ตัวที่ก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ในประชาชน โดยเฉพาะในเด็กและผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ หากเรามีลูกหรือมีผู้สูงอายุที่รู้สึกว่าภูมิแพ้กลับมาบ่อย ทั้งๆที่ประวัติในบ้านก็ไม่มี ทั้งๆที่เราเองก็ดูแลเขาเต็มที่ เครื่องกรองอากาศหลีกเลี่ยงใส่หน้ากากนอนเร็วกินยา แต่ลูกเรายังกลับมามีภูมิแพ้แบบไม่สมเหตุสมผล วันนี้เรามาลองดูกันว่าฝุ่น PM 2.5 มีส่วนในการก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ในเด็กและผู้สูงอายุหรือไม่ สวัสดีครับ ผมหมอวินัยครับ สำหรับใครที่รู้สึกว่าผมพูดช้าไป เพิ่มสปีดเป็น 1.5 ผมเชื่อว่าเราจะไม่ตกหล่น ปัญหาโรคปอดทางเดินหายใจย้ำเสมอหากสภาพอากาศยังคงเป็นอย่างนี้ หากภาวะโรคยังเป็นอย่างนี้ อนาคตปัญหาโรคปอดและทางเดินหายใจ อาจจะเป็นปัญหาที่กวนใจสังคมเรา ดังนั้นเรามาตั้งใจฟัง วันนี้เป็นประเด็นที่ผมจริงๆก็หลีกเลี่ยงที่จะพูดมานานนะฮะ เพราะว่า PM 2.5 ใครๆก็พูดกันอยู่ทุกปี พูดกันอยู่ทุกฤดูนะฮะ เดี๋ยวผ่านไปสักพักเข้าสงกรานต์ก็แยกย้ายปิดข่าว นะครับ ผมว่าถึงจุดนี้เราทุกคนรู้แล้ว และเราก็อิ่ม แล้วก็ เริ่มชินกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะครับ หนึ่งเรารู้แหละ PM 2.5 คืออะไรขนาดเท่าไหร่เล็กกว่าเส้นผมอยู่ในอากาศนะฮะ เรารู้แล้วว่ามันจะมาทุกฤดูนะครับ มันจะมาในเฉพาะฤดูหนาวเนี่ยเกิดสภาพอากาศแรงกดที่สูงทำให้ไม่สามารถถ่ายเท อันนี้เรารู้หมดกันละ ผมว่าเราเสพข่าวจนเราแน่นละเรื่องทฤษฎี 4 เราก็รู้แล้วว่า ในกรุงเทพเราเนี่ยหรือในภาคเหนือเนี่ยปัญหาฝุ่นที่มันเยอะๆเนี่ยก็หนีไม่พ้นนะฮะรถนะฮะ2คือการเผาแล้วก็3คือโรงงานนี่คือปัจจัยหลัก ใช่ไหมฮะเรารู้อยู่แล้ว ซึ่งจริงๆก็เป็นนโยบาย ของผู้บริหารที่จะทำไงผลักดันให้มันเกิดขึ้น เราก็รู้อยู่แล้วว่านโยบายการผลักดันเนี่ยมันก็ไม่ใช่ราบรื่น แล้วก็หลายๆนโยบายยังไม่ถึงเป้าคือเราเลทนะฮะแต่อันนี้ไม่ได้เป็นบริบทของเรา เราเป็นแพทย์เราเป็นประชาชนนะเราแค่จับตามองว่าเมื่อไหร่นโยบาย จะเริ่มเห็นผลนะครับแต่ผมเชื่อว่าเขาก็ทำอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเพิ่มให้เราวันนี้ปี 2025 เรื่องปัญหาฝุ่น PM 2.5 มีข้อมูลอะไรใหม่ๆ เพื่อจะเป็นแรง ที่จะช่วยผลักดันให้กับผู้ที่รับฟังเนี่ยเกิด ให้ความสำคัญมากขึ้นแล้วก็เร่งแก้ปัญหาถือเป็นวาระแห่งชาติให้มากขึ้นนะครับก่อนอื่นเรายอมรับแล้วถึงวันนี้เนี่ย 2025 ว่า PM 2.5 เป็นสารก่อมะเร็งนะครับแม้กระทั่ง WHO ประกาศชัดเจน นะครับ 2 เรามีข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆว่า ปัจจุบันมะเร็งปอด นะฮะหน้าตามันเปลี่ยนไป 10 ปี 20 ปีที่แล้วมะเร็งปอดมักจะสัมพันธ์กับการสูบบุหรี่ซึ่งก็จะเป็นหน้าตาอีกแบบหนึ่ง small cell squamous cell อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ปัจจุบันหน้าตามันเริ่มเปลี่ยน ก็เป็นพวกกลุ่มอะดีโนอย่างเงี้ยครับซึ่งมีความเชื่อมโยงกับ ฝุ่น PM 2.5 หรือมลพิษทางอากาศนี่เราเริ่มเห็นชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆและเราก็เจอว่ามะเร็งปอดเดี๋ยวนี้ก็พบในวัยกลางคนมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้เรารู้เราเชื่อ มีข้อมูลชัดเจนอันนี้ผ่าน 3 คือเราก็รู้ว่าฝุ่นมาทีไรจะมีอาการฉับพลันนะฮะคันตาแสบตาเคืองตาเคืองจมูกคันจมูกคัดจมูกน้ำมูกไหลบางคนไหลจนเป็นเลือดกำเดาบางคนภูมิแพ้กำเริบ นะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าคนที่เป็นประชากรกลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มเสี่ยงเช่นเด็กผู้สูงอายุคนที่มีโรคหัวใจคนที่มีโรคปอดทางเดินหายใจพวกนี้ก็จะเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยขึ้นอันนี้เรารู้ ใช่ไหมครับแล้วเราก็เริ่มไม่ตื่นเต้นกับมันละ นะครับ6เราก็รู้ว่ามาตรการการป้องกันระดับเราเนี่ยระดับประชาชนก็คือ1หลีกเลี่ยงการออกไปพื้นที่นะครับห้ามทำกิจกรรมในช่วงที่ฝุ่นมันเยอะสีเหลืองสีแดงอย่างเงี้ยครับใส่หน้ากากบางวิจัยก็บอกหน้ากาก2ชั้นก็ช่วยแต่มันก็อึดอัดนะก็ดูกันไป การใช้ HEPA filter เครื่องฟอกอากาศช่วยเรารู้หมดนะครับอันนี้เรามั่นใจ ซึ่งถึงจุดนี้ถามว่าเรื่องฝุ่น PM 2.5 มีอะไรใหม่ๆบ้าง มีอะไรครับที่จะผลักดัน เราก็แค่รอใช่ไหมครับเดี๋ยว พอเข้าฤดูใหม่ทุกคนก็ลืมพอกลับมาใหม่ ก็เราก็มา เริ่มต้นกันใหม่ข่าวก็จะเต็มไปด้วย PM 2.5 ก็จะมีผู้นำออกมาพูดมีมาตรการฉับพลันนะครับเสร็จแล้วมันก็จะจางลงไป วันนี้เรามาลองดูกันว่าเราจะผลักดันประเทศยังไงให้เรื่อง PM 2.5 เนี่ยให้มันเกิดเห็นให้เร็วกว่านี้ วันนี้ข้อมูลที่ผมมีก็คือเป็นข้อมูลมาจากนิตยสารนะ Allergy นะครับที่ตีพิมพ์ปลายปีที่แล้ว 2024มาค่อยๆไล่ผมจะพูดช้าๆลงละตอนนี้คือเดิมทีเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่า PM หรือฝุ่นพวกนี้เนี่ยมันเป็นตัวกระตุ้น ให้คนที่มีโรคอยู่แล้ว มีอาการกำเริบถึงขั้นไปห้องฉุกเฉินไปโรงพยาบาลหรือ Admit ICU อันนี้เรารู้ เรารู้อยู่แล้วว่าฝุ่นพวกนี้เป็นตัวกระตุ้น ฝุ่นไม่ใช่เป็นเพียงแค่ตัวกระตุ้น แต่เป็น ตัวที่ก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ ในประชาชนโดยเฉพาะในเด็กและผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ ฟังดีๆนะครับงั้นไม่แปลกว่าเด็กเราไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงแต่ทำไมเริ่มมีภูมิแพ้ปัจจุบันเรามีข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะที่แสดงให้เห็นว่าฝุ่น PM 2.5 เป็นตัวก่อให้เกิด ฟังดีๆนะครับต่างจากตัวกระตุ้นในกลุ่มที่มีโรคอยู่แล้วอันนี้คือคนที่ไม่มีโรคแต่ฝุ่นเนี่ยมาก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ในร่างกายตั้งแต่ภูมิแพ้จมูกภูมิแพ้หอบหืดภูมิแพ้ผิวหนัง ผมจะคุยเฉพาะ3บริบทนี้ เดิมทีเราเข้าใจกันว่าฝุ่นจะไปกระตุ้นคนที่มีอาการมีโรคอยู่ดั้งเดิม แต่วันนี้ข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆคือประชากรที่ไม่ได้มีโรค สบายดีหรือเด็กที่ดูแข็งแรงพอไปเจอฝุ่นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกๆปีและฝุ่นที่มันหนักขึ้นเรื่อยๆ มันจะกระตุ้นให้คนปกติเด็กปกติกลายเป็นโรคมากขึ้น ถึงแม้ว่าปัจจุบันยังไม่มีข้อมูล 100% แต่ก็มีข้อมูลที่แสดงให้เห็นถึงกลไกทางชีวเคมีเป็นตารางออกมาแล้ว ว่ามันกระตุ้นอย่างไรจากข้อมูลที่เขาทบทวนกันมา5ปี10ปีย้อนหลัง ข้อมูลนั้นได้จากห้องแลบสัตว์ทดลองการวิจัย นะครับ สรุปว่าไอ้ฝุ่นที่มันลอยอยู่ในอากาศเนี่ยมันมากระตุ้นให้คนคนหนึ่งกลายเป็นโรคได้อย่างไร เดิมทีเราเข้าใจว่าฝุ่นนี้ก็แค่เป็นฝุ่นธรรมดาจริงๆไม่ใช่ครับมันมากกว่าฝุ่น ผมอยากให้เรามองว่าไอ้ที่เราออกไปข้างนอกเนี่ยที่เราเจอเห็นควันเขม่าเนี่ย มันไม่ใช่แค่ฝุ่น มันเป็นสารอักเสบสารที่มันลอยนั่นนะที่มันกระตุ้นให้เกิดการอักเสบในร่างกายแบบเรื้อรังได้จนก่อให้เกิดโรคเรื้อรังติดตัวได้เลย นะครับไม่ต้องไปถึงมะเร็งหรอกครับผมว่ามะเร็งใครๆก็รู้ไอ้ชีวิตประจำวันที่เราต้องเข้าออกโรงพยาบาลทุกปีหรือว่าปีหนึ่งหลายๆรอบ อันนี้แค่นี้มันก็ทำให้เราสูญเสียเงินสูญเสียการงานสูญเสียสุขภาพสูญเสียสุขภาพจิตแล้วครับ นะครับงั้นผมว่าคนที่จะเกิดมะเร็งสัดส่วน สู้คนที่จะเกิดภูมิแพ้ ไม่ได้ ตะกร้าการเกิดภูมิแพ้น่าจะมากกว่า นะครับผมเชื่อว่าเราหลายๆคนก็เอะใจคิดหรือฉุกใจคิดเหมือนกันว่าทำไมระยะหลังมันเป็นบ่อยเหลือเกินลูกเรามันเข้าออกบ่อยเหลือเกินหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นสาเหตุโดยตรงจากฝุ่น PM 2.5 ที่เพิ่มขึ้นทุกๆปี ฝุ่น PM 2.5 เนี่ย ปีที่แล้วก็บอกทุบสถิติ ปีนี้ก็ทุบสถิติ ผมเชื่อว่าปีหน้าก็ทุบสถิติ มันทุบทุกปีแล้วมันไต่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่มีท่าทีที่จะลง นะครับ ฝุ่นเฉลี่ยต่อปีของเราก็ยังเกินเกณฑ์มาตรฐานขององค์การอนามัยโลกใช่ไหมฮะ อ่ะไม่เป็นไร อันนั้นเป็นหน้าที่ของนโยบายรัฐ คนที่รับผิดชอบ เรากลับมาดูในเชิงสุขภาพก่อน อ่ะ คำถามต่อไปคือ แล้วไอ้ฝุ่นเนี่ย มันมาก่อให้เกิดโรคได้อย่างไร มีการอธิบายอย่างไรอ่ะในนิตยสาร Allergy เนี่ยเขาทำการสรุปเขาเรียกว่า review study เอา paper หรือเอาวิจัยหลายๆอันมากางดู แล้วก็มาหาข้อสรุปว่าทุกคนพูดคล้ายคลึงกันหรือเปล่า นะเขาก็อธิบายโดยผ่านหลัก 4 กลไก อันนี้ มันลึกหน่อยนะครับ ระดับโมเลกุล แต่ผมเชื่อว่าเราไม่ต้องรู้ ผมเองก็จะไม่ได้พูดในเชิงระดับโมเลกุลว่าสารเคมีตัวไหน แต่ผมจะพูดให้เราเห็นภาพว่า มันกลาย พันธุ์ได้อย่างไง มันกระตุ้นได้อย่างไร โดยภาษาบ้านๆ จะได้คนรากหญ้าที่ฟังอยู่เข้าใจ อ่ะ เรามาเริ่มกัน กลไกอันที่ 1 ฝุ่นทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ได้อย่างไร เขาอธิบายว่ากลไกอันที่ 1 คือเกิดจากการที่เซลล์เยื่อบุเราเนี่ยอ่ะดูดีๆนะครับ ปกติเยื่อบุเราเนี่ยตั้งแต่จมูกลงไปถึงปอดผมเนี่ยข้างในเนี่ยมันจะมีเซลล์ ซึ่งเซลล์พวกนี้มันจะแน่น ติดกันเลยฮะเหมือนกำแพงเมืองจีน มันจะชิดกันเลย แต่ไอ้ฝุ่นพวกเนี้ย ฝุ่นมันไม่ใช่แค่ฝุ่น เรารู้ใช่ไหมทบทวนอีกที มันก็เป็นสารเคมี มันมีตั้งแต่โลหะหนัก มันมีตั้งแต่สาร โอโซนนะครับ มันมีไฮโดรคาร์บอน มันมีสารเยอะไปหมด ซึ่งไอสารพวกนี้เนี่ย มันก็เป็นสารก่ออักเสบ เหมือนกับเราเข้าห้องแล้วเราได้กลิ่นทินเนอร์กลิ่นสีกลิ่นอะไร มันก็เป็นสารที่เรามองไม่เห็น แต่มันกระตุ้นการอักเสบได้ ซึ่งสารพวกนี้พอเราสูดเข้าไปเนี่ย ตั้งแต่จมูกจนลงไปถึงหลอดลมไปถึงข้างล่างเนี่ย มันไปทำลายเซลล์ เหมือนกำแพงเมืองจีนทำให้มันหลวม พอเซลล์มันหลวมปุ๊บมันเกิดช่องว่างระหว่างเซลล์ ปกติแล้วเซลล์มันจะแน่นเกาะกันแน่นติดเรียงกันเป็นแถวเลยเหมือนกำแพงเมืองจีน ไม่ให้ใครมันจะทำหน้าที่ป้องกัน ไม่ให้สิ่งแปลกปลอมสารพิษ สารอักเสบจากข้างนอกเข้าสู่ซึมเข้าในเนื้อเยื่อ แต่เมื่อไหร่ไอ้กำแพงเนี่ย มันถูกทำลายหรือมันหลวมเนี่ยมันเกิดช่องโหว่เกิดช่องว่างระหว่างกำแพง ไอสารอักเสบพวกเนี้ยสารเคมีฝุ่นอันตรายมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อ เกิดอะไรขึ้นครับ ตอนนี้แหละมันไม่ใช่ซึมแค่ตำแหน่งมันก็ไล่คือเกิดการฉีกขาดเกิดการบาดเจ็บ ไอสารพวกนี้มันก็ซึมเข้าไปในเนื้อเยื่อปุ๊บร่างกายเราก็ ภูมิต้านทานมันก็ตื่นตัวแล้วว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในบ้าน มันก็วิ่งเข้าไปหา พอวิ่งเข้าไปหาปุ๊บมันก็ทำลายหลั่งสารอักเสบหลั่งสารทำลาย รอบแรกมันก็ทำลายตุ้ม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 ตั้ม นี่เวลามันทำลายเนี่ยมันไม่ได้ทำลายแค่สารหรือสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามา เนื้อเยื่อปกติของเราก็โดนไปด้วย พอมันทำลายปุ๊บก็เกิดการอักเสบ และไม่จบแค่นั้นครับเวลารอบที่1กลุ่มภูมิต้านทานรอบที่1มา โยนสารอักเสบเพื่อต่อต้านหรือสู้แล้วมันก็จะเรียกกองทัพฐานที่2นะครับก็คือเรียกกลุ่มพวกกลุ่มภูมิแพ้ทั้งหลายเซลล์ต้านภูมิแพ้ทั้งหลาย มาอีก เพื่อมาเรียนรู้ พอมาเรียนรู้ปุ๊บมันก็จะจำปุ๊บมันก็จะสร้างสารภูมิแพ้ในร่างกายล่องลอยเพื่อดักจับ ประมาณนี้คร่าวๆไม่ต้องลงลึกงั้นสรุปกลไกอันที่1คือไอสารพวกนี้มันทำให้เยื่อบุ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นกำแพงในการปกป้อง ไม่ให้สิ่งแปลกปลอมจากภายนอกเข้าไปอยู่ในเนื้อเยื่อเราเนี่ย มันถูกทำลาย ดังนั้นเซลล์เราก็ต้องออกมาแล้วก็สู้กับมันจนทำให้เกิดโรค ทีนี้มันเกิดโรคได้ยังไงก็เพราะว่าเวลาไอสารพวกนี้มันเข้ามาเรื่อยๆทุกๆปีทุกๆปีเนี่ยร่างกายมันเริ่มจำแล้วว่ามันแพ้อะไรหรือเปล่ามันแพ้อะไรหรือเปล่ามันก็จะผลิตเซลล์ เขาเรียกเซลล์ทรงจำมันจะจำไว้เลยว่าอ๋อ มันเคยแพ้ตรงนี้นะงั้นพอฤดูใหม่ถัดไปปุ๊บยังไม่ทันได้โดนสารโดนนิดเดียวมันก็กระตุ้นอาการภูมิแพ้ทันที คนเรามันจะมีอาการก็ต่อเมื่อร่างกายมันต้องจำก่อนใช่ไหมครับ เหมือนเวลาเราไปกินอาหารที่เราแสลงกินกุ้งกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับกินครั้งแรกมันจะแพ้นิดหน่อยแต่พอไปกินครั้งที่สองครั้งที่สองโอ้มันจะแพ้รุนแรงเลยเพราะร่างกายมันเคยจำแล้วไง พอเวลามันจำเนี่ยโอ้โหสารที่มันหลั่งมาเนี่ย คือมันเจ็บไม่ลืมไงร่างกายเวลามันโดนรอบสองรอบสามมันก็จัดหนักเลยพอจัดหนักร่างกายก็มีอาการหนัก พอมีอาการหนักมันก็หายช้าเผลอๆมันเริ่มกลายเป็นโรคเรื้อรังไปเลยติดตัวไปเลย เห็นภาพนะฮะผมเรื่องยากผมพูดภาษาบ้านๆให้เราเข้าใจดังนั้นกลไกอันที่หนึ่งคือไอสารพวกนี้มันทำลายกลไกอันที่สองคืออะไรครับคือเขาบอกตัวสารเองเนี่ย มันซึมผ่านเซลล์ได้เลย มันไม่จำเป็นต้องทำลายก็ได้มันซึมผ่านเซลล์ สารบางพวกเช่นอะไรพวกที่ออกมาจากดีเซลรถยนต์เนี่ยเขาบอกมันซึมผ่านเซลล์ แล้วมันกระตุ้นให้เกิด radical free radical คือร่างกายเราอะในเซลล์มันจะมีสารต้านอนุมูลอิสระกับสารอนุมูลอิสระมันจะ balance กัน แต่เมื่อไหร่ที่มีใครหรือมีสารอะไรมากระตุ้นให้สร้างอนุมูลอิสระมากขึ้นเนี่ยไอสารต้านที่มันมีอยู่มันจะไม่พองั้นไอสารอนุมูลอิสระเนี่ยมันจะเยอะมากในเซลล์แล้วมันก็ทำให้เซลล์นั้นมันตายระเบิดตูม และไอสารอนุมูลอิสระเนี่ยมันก็ไปกระตุ้นอะไรฮะกระตุ้นให้สารภูมิแพ้ หลั่งพวกเคมีต่างๆกระตุ้นให้เกิดโรคสะสมได้คล้ายๆกับหลักการเดียวกันแต่อันนี้คือมันซึมผ่านเซลล์เลยทำให้เซลล์ตายด้วย อันนี้คือกลไกที่2กลไกที่3คืออะไรครับเขาบอกมันไม่ต้องทำให้เยื่อบุแตกมันไม่ต้องซึม ตัวมันเองเนี่ยกระตุ้นสารภูมิแพ้ทหารกลุ่ม2โดยตรงเลย ตอนแรกผมพูดใช่ไหมฮะฐานทัพกลุ่มที่2ก็เป็นกลุ่มที่สร้างความทรงจำใช่ไหม อันนี้มันบายพาสเลยมันมาปุ๊บมันไปกระตุ้นฐานทัพนั้นเลยให้จำปุ๊บมันหลอกสารภูมิแพ้หรือหลอกเซลล์ภูมิแพ้เราให้เข้าใจว่า ร่างกายเป็นภูมิแพ้ แล้วทำให้ร่างกายหลั่ง สาร อักเสบเก็บไว้ หรือหลั่งสารอักเสบเพื่อ ทำให้ร่างกายจดจำมากขึ้น ก็อย่างที่ผมบอกเวลามันโดนมันเจ็บมันจำมันไม่ลืมพอมันไม่ลืมครั้งต่อไปมันจัดหนักร่างกายมันจัดหนัก ร่างกายก็เหมือนเครื่องยนต์เลยครับ ทุกครั้งที่มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปเนี่ยมันจะจำ แต่เวลามันจำเนี่ยมันจำแบบจำแล้วลืมอันนั้นจบแต่ถ้ามันจำแล้วไม่ลืม อันนั้นอ่ะมันจะทำให้เราป่วยง่ายถ้าเราเจอสิ่งนั้นอยู่ บ่อยๆนั่นก็ไม่แปลกว่าทุกปีเวลาเราเจอฝุ่นบ่อยๆหรือปริมาณฝุ่นที่มากขึ้นร่างกายเราก็มีอาการมากขึ้นเด็กก็จะมีอาการมากขึ้น โอเคนะฮะอันนี้เห็นภาพเนอะอันนี้กลไกนี้มันเริ่มชัดมากขึ้นเรื่อยๆอันที่4สุดท้ายคืออะไรเขาบอกตัวฝุ่นเองเนี่ย มันเป็นพาหะนะไอ PM 2.5 มันเหมือนเรือเลยนะ เวลามันบินจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่บินแค่ฝุ่นแค่สารเคมีนะ มันลากอะไรมันลากเกสรดอกไม้ดอกหญ้าสารเคมี ฝุ่นไนโตรเจนจากดินนะครับปุ๋ยเคมีนะฮะ ลา นะฮะสารคัดหลั่งจากแมงสาบโปรตีนแมงสาบจากหนอนจากอะไรมันลากหมดเลย แล้วมันก็ล่องลอยในอากาศ พอลูกหลานเรา ผู้ใหญ่ในบ้านผู้สูงอายุไปสูดฝุ่นมันไม่ใช่ได้แค่ฝุ่นนะ มันได้สารก่อพวกนี้ด้วยสารก่อภูมิแพ้ด้วย มันก็กระตุ้นแล้วไม่พอเขาบอกว่าฝุ่นบวกกับสาร ก่อภูมิแพ้เนี่ยไอ้ที่เราตรวจกันทั้งหลายเนี่ยมันส่งเสริมฤทธิ์ให้ร่างกายเนี่ยไวมากและเกิดอาการภูมิแพ้มาก โอเคไหมครับงั้นทั้งหมดทั้งปวงจริงผมไม่ได้ตั้งใจให้เราลงลึกเรื่องกลไกแต่ว่าพูดไว้หน่อยจะได้เห็นภาพว่ามันเป็นสารอักเสบ ที่มันเข้าไปในร่างกายและทำให้ร่างกายเนี่ยมีการอักเสบโดยที่เรา ยังไม่มีอาการดังนั้นผมเปรียบเสมือนว่าทุกๆปีเนี่ยเราเดินออกไปเนี่ยสารอักเสบก็จะเต็มร่างกายพอฤดูหมดสารอักเสบก็จะค่อยๆจางแต่มันจะจำมากขึ้นเรื่อยๆปีต่อไปสารอักเสบก็จะมากขึ้นอีกและจะมีเซลล์ที่มันจดจำมากขึ้นอีกทำอย่างนี้ไปทุกๆปีทุกๆปีทุกๆปีวันหนึ่งไอสารอักเสบนั้นนะมันก็จะต้องเกิน limit ที่ร่างกายจะรับไหว มันจะเข้าสู่ภาวะอักเสบทั่วร่างกาย เรารู้อยู่แล้วฝุ่นเนี่ยเวลามันเข้ามันไม่ได้จบที่จมูกมันก็ลามทั่วร่างกายหัวใจสมองไตนะมันไปหมด งั้นอยากให้มองว่าฝุ่น มันคือสารอักเสบที่ล่องลอยในอากาศ ผมจะพูดยังไงให้เราเห็นภาพดีสมมุติว่าเราเอาเด็กคนหนึ่งเนี่ย ไปใส่ในตู้ที่เขาพ่นสีรถยนต์ทุกๆวันอย่างเงี้ยทุกๆวันให้เขาดม คุณคิดว่าเด็กคนนั้นจะไหวไหม คุณคิดเด็กคนนั้นเนี่ย มันจะไม่มาโรงพยาบาลมันจะไม่ป่วยปอดมันจะไม่อักเสบเลยเหรอ นี่ขนาดสีนะมันยังมีกลิ่นเลยนะแต่ไอ้ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันไม่มีกลิ่นมันยิ่งอันตราย สีทินเนอร์เราก็รู้ว่ามันเป็นสารอักเสบมันไม่ใช่แค่สีธรรมดาจริงไหม ฝุ่นก่อสร้างเราก็รู้มันเป็นสารอักเสบมันไม่ใช่แค่ฝุ่นธรรมดา มันไม่อยากให้มองว่านี้มันเป็นแค่ฝุ่น อยากให้มองว่าเรากำลังเอาลูกหลานเอาคนประชาชนเราเนี่ย ไปสัมผัสกับสารเคมีที่ล่องลอยในอากาศ ในทางตรงกันข้าม ผมยกตัวอย่างสมมติวันหนึ่งเนี่ย โรงงานนิวเคลียร์ระเบิดตุ้ม เราทุกคนก็จะมีมาตรการเร่งด่วนเลยเพราะอะไรเรารู้ว่านิวเคลียร์นี่มันอันตราย แต่นี่มันต่างอะไรกับนิวเคลียร์ มันก็ไม่ได้ต่างครับแต่มันเป็นนิวเคลียร์สะสม มันไม่แรงแต่มันสะสมสะสมไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าผมและก็หมอปอดอีกหลายๆท่านก็เห็นปรากฏการณ์ ใน5ปีใน10ปีว่า ฤดูฝุ่นเนี่ยจะมีคนไข้มามากขึ้นเรื่อยๆแออัด และเราก็เห็นว่าระยะหลังเนี่ยมันก็มีผู้ป่วยที่เดิมเราเคยเข้าใจว่าทฤษฎีมันเป็นแค่เด็ก เดี๋ยวนี้เราพบว่า ผู้ใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุก็เป็น และเราก็เชื่อว่าเดิมทีไอ้ทฤษฎีที่บอกว่าจะต้องมีผู้ปกครองเป็น 25% ถ้าพ่อทั้งแม่เป็นก็เด็กมีโอกาสเป็น 50% ถึง 70% แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เราก็เจอปรากฏการณ์ว่าพ่อแม่ไม่เป็น ไม่เคยมีใครเป็นในครอบครัวมาก่อนแต่ลูกเริ่มเป็น ผมไม่รู้มันเกิดจากอะไรแต่มันมีความเชื่อมโยงกัน นะครับผมเชื่อว่าหน่วยงานที่เขารับผิดชอบเขาก็คงเก็บตัวเลขแหละแล้วเข้ามาดูแต่ที่แน่ๆตัวเลขชัดเจนว่าฝุ่นหรือมลพิษอากาศที่มากขึ้น มันก็มาด้วยภาวะภูมิแพ้ที่มากขึ้น ตัวเลขนี้มันวิ่งคู่กันภูมิแพ้นั้นไม่จำเป็นแค่ต้องเป็นแพ้ผิวหนังนะ มันแพ้จมูกก็ได้โพรงจมูกอักเสบก็ได้หรือแพ้แบบหอบหืดก็ได้ นะฮะดังนั้นผมเชื่อว่าเราทุกคนคง แค่มองว่าฝุ่นกระตุ้นให้เกิดมะเร็งในอนาคต มันเป็นเรื่องไกลตัวนะผมเชื่อว่าหลายคนก็เลยทำให้น้ำหนักมันไม่ถึง แต่ผมบอกเลยมันเป็นเรื่องใกล้ตัว มันเป็นเรื่องก่อการอักเสบกระตุ้นให้เกิดโรคภูมิแพ้ในทุกๆวัน ดังนั้นฝุ่นจบไม่พอลูกเรากลายเป็นภูมิแพ้ฝนมามันก็แพ้เฉยเลย อากาศหนาวมามันก็แพ้เฉยเลยทั้งนั้นที่มันไม่เคยเป็นอะไรมาก่อน มันอาจจะเริ่มจากฝุ่นก็ได้ ฝุ่นเป็นตัวกระตุ้น ฝุ่นปีนี้มาเด็กไปโดนปุ๊บผู้ใหญ่ไปโดนปุ๊บหน้าฝนหน้าหนาวแกก็กำเริบเฉยพอมาเจอฝุ่นปีหน้าที่หนักกว่าเดิมภูมิแพ้หนักกว่าเดิมอีก แล้วบางทีมันไม่ได้จบแค่จมูกมันกลายเป็นหอบหืดเฉย แล้วต้องเข้าออกโรงพยาบาลค่าใช้จ่าย สุขภาพจิตที่เสียไปมูลค่าที่ลง ประเทศก็ต้องเสียไปนะครับมันคืออะไร ถามว่าผมมีทางออกอย่างไรระดับมหาภาคผมก็ ไม่รู้นะครับคือไม่ใช่ไม่รู้ก็คงผมคิดว่ามีคนเก่งกว่าผมเยอะเรื่องพวกนี้แต่ผมคิดว่าเราที่เราทำได้ก็คือ ในบริบทของเรานะครับปลูกต้นไม้นะครับ ก็ ลดการใช้ นะพวกการเผาไหม้ให้มากที่สุดที่เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองนะครับ การใช้เครื่องฟอกอากาศในบ้าน ครับ คิดว่าวันนี้ปี 2025 เราเข้าใจมากขึ้น ว่าฝุ่นกับเรามันไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัวมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากขึ้นเรื่อยๆ ปี 2025 มีรายงานอะไรเพิ่มขึ้นมาผมจะมาอัปเดต ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับหากใครที่สนใจหนังสือรู้รอดปลอดภัยสามารถสั่งผ่าน LINE Official ได้จะมีเจ้าหน้าที่ประสานในนี้ผมก็ได้สรุปนะฮะหัวข้อนะฮะสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าใครที่สนใจนะครับสีภาษาค่อนข้างง่ายลองไปอ่านดูนะครับแล้วก็เริ่มใส่ใจสุขภาพปอดเพราะอีก10 ปีข้างหน้าสุขภาพปอดจะเป็นปัญหาของสังคม